อาจารย์ทันมโนธรรมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงฟรีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ด้วยไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ภาพรวมเรื่องของการเงิน การงานความรักนะคะ แล้วก็ภาพรวมต่างๆนะคะ มาดูกันว่าในช่วงเดือนแห่งความรักนี้ คุณมีเกณฑ์ด้านใดบ้างนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะในช่วงนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะเหงาจะเศร้าหรือว่าอาจจะพบเจอบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด หรือว่า สถานการณ์ของบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณมีสตินะคะ คุณยึดมั่นในการ คิดอย่างรอบคอบนะคะ และคุณจะผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ คุณยังเป็นคนที่ขยันนะคะ ใช้ความอดทน ใช้ความขยัน ใช้ความเก่งของคุณค่ะ สร้างงานที่คุณทำนะคะ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ จะสามารถทำให้คุณดีและมีความสุขในเรื่องของการงานให้ประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ โชคดีค่ะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณยังมีความรักอยู่รอบๆตัวอย่างมีความสุขนะคะ หรือถ้าคุณจะมองหาความรักจากเพศตรงข้ามนะคะ คุณก็สามารถหารักแท้ได้ค่ะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ครอบครัวของคุณค่ะ ช่วยดูแลสนับสนุนนะคะ ไม่ว่ามีอะไรก็ตามนะคะ หันหน้าเข้าหาครอบครัวค่ะ พูดคุย หรือว่า ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะ ครอบครัวของคุณพร้อมรับ พร้อมที่จะดูแล แล้วก็พร้อมที่จะให้กำลังใจคุณค่ะ โชคดีมากค่ะ ในเรื่องของภาพรวมนะคะ ในช่วงนี้ของคุณเองก็ยังมีภาวะของความใจร้อนอยู่นะคะ ในเรื่องต่างๆ คุณก็ยังร้อนรนร้อนใจนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่คุณจะทำได้นะคะ ในช่วงนี้ก็คือว่าการเดินทางค่ะ การออกไป ออกแรงนะคะ การออกเดินทางเพื่อที่จะตามหาบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าการที่จะต้องขยันมากขึ้นเพื่อที่จะให้ได้สิ่งต่างๆ ที่คุณต้องการออกมานะคะ อย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่ค่ะ เรามีกำลังใจ เรามีพลัง เรามีความสามารถค่ะ สู้ต่อไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ทำอะไรก็ตาม ขอให้คุณประสบความสำเร็จ ขอให้คุณมีพลัง มีกำลังใจนะคะ ทันเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ค่ะ ในช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่ต้องดูแลตัวเองด้วย และเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนนะคะ อยู่ในช่วงของเดือนแห่งความรัก แล้วก็เป็นช่วงของตรุษจีนนะคะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ มั่งมีสีสุขมีความสุขเงินทองไหลมาเทมาทุกทิศทางนะคะ อย่างง่ายดายนะคะ ขอบคุณโพลิตินนะคะสำหรับสารอาหารป้องกันมะเร็งนะคะ เป็นสารอาหารจากหญ้ารายนะคะ ซึ่งผลิตจากอเมริการาคาคนไทยนะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราในวันนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ หรือมีพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทันด้วยนะคะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จกับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ